งครามตั๋วเครื่องบิน มาอีกแล้วนะเมื่อกี้สงครามชาไทยไปวันนี้มาถึงสงครามตั๋วเครื่องบินกันบ้างครับเกิดอะไรขึ้นจริงๆต้องพูดอย่างนี้ครับว่าตั๋วเครื่องบินนะหลังช่วงโควิด -19 ใหม่ๆเนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าราคาตั๋วเครื่องบินแพงมากๆนะเพราะตอนนั้น ปริมาณของเที่ยวบินยังน้อยใช่ไหมการท่องเที่ยวก็ยังต่ำอยู่แต่พอมาถึงตอนนี้นะผ่านมาแล้ว4ปี5ปีใช่ไหมครับสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปครับราคาตั๋วเครื่องบินเริ่มกลับมาถูกอีกครั้งหนึ่งแล้วโดยเฉพาะสายการบิน low cost เริ่มที่จะมี แคมเปญออกมาแข่งขันเรื่องของราคาตั๋วเครื่องบินแล้วครับล่าสุดครับทางไทยไลออนแอร์เปิดโปรปลายปีนะเรียกว่าเป็น เปิดโปรกลางปีไม่ใช่ปลายปีกลางปีครับราคา 2,025 บาทไปกลับ ในราคาที่ถูกเวอร์ๆเลยนะถามว่า 2,025 บาทเนี่ยเป็นเส้นทางแบบไหนก็ต้องบอกว่าเป็นเส้นทาง ระหว่างประเทศแบบไปกลับด้วยนะไม่ว่าจะเป็นบาหลีไทเปเฉิงตูซีอานเซี่ยงไฮ้มาเก๊าแล้วก็ที่ที่คนไทยชอบไปอย่างญี่ปุ่นเนี่ยไปกลับเพียงแค่ 3,225 บาทเท่านั้นก็ต้องบอกเลยครับว่าโหมันค่อนข้างดุเดือดนะแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะเห็นครับว่ามีเพิ่มเติมจากอีกหลายๆสายการบินแน่นอนที่กำลังที่จะปรับราคากันนะทีนี้มาดูกันนิดนึงครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสงครามราคาแบบนี้ครับแน่นอนครับผู้บริโภคก็ น่าจะได้เปรียบแหละเพราะว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าพอเจออาการของราคาที่เย้ายวนใจแบบนี้ก็อาจจะทำให้ กระตุ้นอยากให้คนเนี่ยอยากที่จะเดินทางมากขึ้นครับ แล้วก็ที่สำคัญครับการแข่งขันแบบนี้เนื่องจากว่าเครื่องบินแล้วก็เส้นทางการบินมันมีเพิ่มขึ้นครับ เส้นทางการบินระหว่างประเทศก็เพิ่มมากขึ้นอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะประเทศไทยเองก็เริ่มแล้วครับเป็นเขาเรียกว่าได้รับการรับรองใช่ไหมจาก ความปลอดภัยทางการบิน มันก็เลยทำให้เส้นทางการบินที่ออกจากประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะแล้วก็การแข่งขันก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสายการบินแบบ low cost ใช่ไหมเขาก็จะมีการทำราคาเพื่อชักจูงให้คนเนี่ยอยากเดินทางมากยิ่งขึ้นแล้วก็ การกระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่างประเทศก็เพิ่มมากขึ้นตอนนี้ประเทศไทยเองก็ดึงดูดใช่ไหมฟรีวีซ่าในหลายๆประเทศเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนั้นขากลับเขาก็ต้องมีการเพิ่มเที่ยวบินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยก็จะเริ่มวางแผนการเดินทางล่วงหน้านานยิ่งขึ้นเพื่อกำลังมองหาราคาโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการใช้ราคามาเป็นโปรโมชั่นแล้วก็เครื่องมือทางการตลาดนะครับเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ๆให้หันมาใช้การเดินทางผ่านเครื่องบินนั่นเองแน่นอนครับ เรื่องราวหรือปัจจัยต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบแหละ สิ่งที่มันได้ผลกระทบเชิงบวกกับผู้บริโภคมากๆก็คือเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองครับก็จะสามารถเดินทางในราคาที่ ประหยัดได้นั่นเองแต่ว่าในทางกลับกันครับสายการบินก็ต้องสู้รบกันมากขึ้นแรงกดดันแบบนี้ก็จะทำให้ผู้ชนะกินรวบนั่นเองนะเพราะว่าพอแข่งสงครามราคาเนี่ยสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือพอแข่งกันลดไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะเหลือแค่คนที่ชนะแล้วก็บริหารได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ครับว่าณปัจจุบันเส้นทางที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างต่ำลงด้วยโดยเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้เราไม่สามารถ มีนักท่องเที่ยวเยอะได้อย่างที่เราต้องการนะมันก็เลยทำให้ตั๋วเครื่องบินในประเทศเนี่ยก็มีการแข่งขันกันนะล่าสุดผมเห็นว่าบินไป ภูเก็ตบินไปเชียงใหม่ราคาเริ่มลงมาแล้วนะล่าสุดผมเช็ค การบินไทยที่บินไปภูเก็ตก็ราคาลงมาเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับการเดินทางแล้วก็ท่องเที่ยวนะหรือว่าคนที่ต้องมีภารกิจต้องเดินทางเนี่ยก็น่าจะ มีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่ประหยัดลงนั่นเองครับสำหรับใครที่กำลังสนใจที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับอยากให้วางแผนล่วงหน้านิดนึงครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ย 3-6 สัปดาห์นะประมาณเดือนนึงเนี่ยควรจะดูครับเพราะว่าราคาน่าจะเป็นอยู่ในช่วงราคาที่ดีที่สุดครับแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าจะต้องทำก็คือ การจองเที่ยวบินนะก็สังเกตนิดนึงครับมันจะมีวันพิเศษครับที่ราคาถูกกว่านะยังไงก็ลองเปรียบเทียบราคากันดูครับว่าสายการบินไหนบริการยังไงแล้วก็ราคาเป็นยังไงตอนนี้สิ่งที่มักจะเจอก็คือราคาตั๋วเครื่องบินถูกครับแต่ว่าไม่รวมเขาเรียกว่าสัมภาระยังไงก็ระมัดระวังหน่อยนะตรวจสอบกันนิดนึงแล้วกันนะครับอย่า เขาเรียกว่าเห็นกับของถูกอย่างเดียวนะเดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อของ marketing แล้วก็ แทนที่เราจะได้ถูกเราจะไม่ได้ราคาถูกอย่างที่เราหวังนะเพราะล่าสุดเห็นมีเพื่อนๆผมเหมือนกันครับบ่นใน Facebook ว่า ราคาตั๋วถูกมากนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่มีใครโหลดเลยปรากฏว่าพอไปถึงเวลาจริงๆเนี่ย อาจจะต้องบังคับให้โหลดนะเพราะว่าจำนวนชิ้นเยอะเกินไปยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงครับโอเค อ่ะรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ
ไปกัน
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ